สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ขอมาเปลี่ยนน้องโคโลคาเซียอโลฮา ใส่ตะกร้านะคะ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่า ส่วนผสมดินของเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เรามีส่วนผสมไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เนี่ยค่ะ อยากจะย้ายน้องมาไว้ที่ตะกร้าน้องจะได้โตไวๆ ขยายพื้นที่ให้น้องค่ะ ใบเขาจะมีลักษณะเด่นนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ก้านเขียวค่ะ แล้วก็จะมี ตรงกลางออกดำๆ สีดำ เป็นเหมือนลายของเขาอะค่ะ หลังจากที่เราเตรียมดินแล้วนะคะ หลังจากที่เราเตรียมดินแล้วเราก็ จะมาย้ายน้องลงตะกร้าค่ะ คือเราเอากากมะพร้าวเพิ่มนะคะ มาเพิ่มกับดินที่เราหมักไว้แล้ว ค่ะ นี่เราก็จะใช้ดินเก่าของน้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาเขาเกิดใหม่เขาจะแทง หน่อมาที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ เอา ให้ดูถึงราก รากเดินดีมากค่ะ รากเดินดีมาก เดี๋ยวนะคะ ขอวางก่อน เทก็ได้ค่ะ เทลงไป จะเอาสูงๆก็ได้นะคะ แต่ว่า ออยไม่อยากเอาสูงมาก เนี่ยค่ะ ตั้งน้อง จัดทรงให้น้องนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยตาย ตะกร้า <laughs> นี่ค่ะ จะเพิ่มอีกก็ได้ คือวันนี้ของออยดินเขาแฉะอยู่นะคะ ก็คือจะรดน้ำเพิ่มก็ได้หรือว่าไม่รดก็ได้นะคะ รดน้ำให้ชุ่มชื่น ค่ะ พาน้องย้ายลงตะกร้าค่ะ จบคลิปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ